เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบห้ามทานอาหารอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพบกับ Bim นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ Bim ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบอีกนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ มาคอมเมนต์มาสอบถามมากมายนะคะ แล้ว Bim ก็จะมาตอบข้อสงสัยนะคะ ให้กับท่านในวันนี้ค่ะ ถามกันมาเยอะมากๆนะคะว่า เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบห้ามทานอาหารอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าอาหาร 7 ประเภท ผู้ป่วยต่อมน้ำเหลืองอักเสบไม่ควรรับประทานค่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะคะ เราก็จะพูดกันว่าอาหารแสลงนั่นเองค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ คนไทยเราก็จะเฝ้าสังเกตรายละเอียดต่างๆค่ะ เพื่อหาสาเหตุของอาการเจ็บป่วยนะคะ และมักพบว่าเกี่ยวข้องกับอาหารแสลงหรือของแสลงนั่นเองค่ะ ซึ่งรวมไปถึงคนที่มีภาวะต่อมน้ำเหลืองเสียด้วยนั่นเองนะคะ ที่จัดว่ามีอาหารบางชนิดที่เป็นของแสลงค่ะ ของแสลงกับของแพ้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนงงๆใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งสับสนนะคะ คืออย่างนี้นะคะ คนที่มีอาการแพ้นะคะ ก็จะแพ้ในสิ่งของต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกสรดอกไม้ฝุ่นละออง หรือแม้กระทั่งอาหารนะคะ แต่สำหรับของแสลงนะคะ ต้องเป็นการทานเข้าไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีอาการแพ้ค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าของแสลงหรือว่าของผิดโรคต่างๆ นั่นเองค่ะ และโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักเกิดกับต่อมน้ำเหลืองนั่นเองค่ะ ทำให้ต่อมน้ำเหลืองนั้นนะคะ เกิดการบวมโตผิดปกติค่ะ หรืออาจเกิดอาการมีตุ่ม มีแผลบนใบหน้านะคะ รวมไปถึงทั่วทั้งร่างกายก็ได้ด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อรับประทานอาหารแสลงเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้หลอดน้ำเหลืองนะคะ เกิดการอักเสบค่ะ หลอดเลือดดำเกิดการอักเสบด้วยนั่นเองนะคะ ก่อให้เกิดการอักเสบนะคะ ทั่วร่างกายค่ะ หรือว่าจะเป็นเฉพาะจุดก็ได้นั่นเองค่ะ โดยอาจเกิดเฉพาะแห่งนะคะ เช่น เรื้อรังบริเวณขา ได้แก่หลอดเลือดฝอยขดๆ อยู่บนผิวหนังมีเลือดคั่งค่ะ เป็นกระจุกม่วงๆดำๆนะคะ มองคล้ายๆกับตัวแมงมุมนั่นเองค่ะ ต่างจากอาการแพ้นะคะ ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้แม้ในภาวะปกติค่ะ เช่น บวมพอง ผื่นได้ทั่วอวัยวะหรือทั่วร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จักอาหารแสลงกับการแพ้ไปแล้วนะคะ ว่าต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหาร 7 ประเภทนะคะ ที่ไม่ควรรับประทานสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ จัดได้ว่าเป็นของแสลงของคนที่มีภาวะต่อมน้ำเหลืองเสีย หรือสามารถก่อให้เกิดภาวะน้ำเหลืองเสียได้นะคะ ประเภทที่ 1 ประเภทปิ้งย่างไหม้เกรียมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเมนูอันโปรดปรานของใครหลายๆคนนะคะ มาดูประเภทที่ 2 กันบ้างนะคะ ประเภทเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ ไส้กรอก เนย แฮม ลูกชิ้นนะคะโอ้ของโปรดของใครหลายคนเลยนะคะ ประเภทที่ 3 นะคะ เป็นอาหารประเภทของเอ็น หนังและกระดูกสัตว์ค่ะ ประเภทที่ 4 เป็นอาหารโปรดปรานของใครหลายๆคนเลยค่ะ นั่นก็คืออาหารทะเลนั่นเองนะคะ แต่เป็นอาหารทะเลบางชนิดนะคะ เช่น กุ้ง หอย หรือว่าหอยแครงนั่นเองค่ะ มาดูประเภทที่ 5 กันบ้างนะคะ อาหารหมักดองค่ะ เราก็จะรู้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ว่าอาหารหมักดองมักเป็นของแสลงนะคะ ของหลายๆโรคค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ ปูดอง ปูเค็มนะคะ ปลาร้า ปลาส้ม กะปิ น้ำปลา รวมไปถึงไวน์เบียร์และเหล้าด้วยนั่นเองนะคะ อาหารประเภทที่ 6 นะคะ ก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์นะคะ เช่น นมวัว นมผง ครีม เนย และชีสนั่นเองค่ะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 7 อาหารแปรรูปนะคะ และอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ เชื่อว่านะคะ มีติดบ้านทุกๆบ้านแน่นอนเลยค่ะ ได้แก่นะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และปลากระป๋องนั่นเองนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะ จัดว่าเป็นอาหารแสลงของผู้ป่วยที่มีภาวะต่อมน้ำเหลืองอักเสบนั่นเองค่ะ นอกจากจะเป็นของผู้ป่วยต่อมน้ำเหลืองอักเสบแล้วนะคะ ยังรวมไปถึงโรคต่างๆอีกด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ได้บอกว่าทานไม่ได้นะคะ แต่ควรงดหรือว่าทานในปริมาณที่น้อยลงจะดีมากกว่านั่นเองค่ะ เพราะเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะ ร่างกายของคนเราก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราเป็นโรคต่างๆนะคะ อาหารแสลงหรืออาหารที่ต้องห้ามนะคะ ก็ควรงดไปก่อนนั่นเองค่ะ รอให้โรคของเรานะคะ ดีขึ้นหรือว่าเป็นปกติ เพื่อที่จะไม่ได้ไปซ้ำเติมนะคะ ให้โรคของเรานั้นแย่ลงไปนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันค่ะออกกำลังกายสม่ำเสมอตามความเหมาะสมของร่างกายนะคะ รวมไปถึงนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นการช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับร่างกายของเราค่ะ เพราะการที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็เหมือนมีกำแพงนะคะ ช่วยปกป้องสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอาหารเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ บอก Bim ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ